อาสาสมัคร สาธารณภัยภาคตะวันตกนะครับ
เติมเข้าไปทีเนี้ย
กลับภูมิลำเนาจะได้มีความมั่นใจและเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยนะครับพ่น ในวัดทั้งเก้าแห่งนะครับ ในเขตเทศบาลเมืองราชบุรี และ ในเขตสำนักงาน ต่างๆในจังหวัดราชบุรีสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดราชบุรีนะสำนักงานเศรษฐกิจจังหวัดราชบุรีอำเภอเมือง สวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดนครปฐม บริษัทฐานดีเอสเตทจำกัดบริษัทฆ่าเชื้ออาร์ตี้ไวเลสโทรศัพท์สมัครสาธารณภัยภาคตะวันตกครับก็ได้เห็นการแพร่ระบาดอีกครั้งกับโควิด สิบเก้า นะครับ ประธานภัยด้วยนะครับการจราจรนะครับอาจจะมีรถติดบ้างเล็กน้อยนะครับ
ก็วันนี้นะคะก็ได้มาฉีดพ่นให้กับ อ่าตามเทศบาลหน่วยงานของรัฐนะคะแล้วก็ตามวัดต่างๆนะคะ รวมก็น่าจะประมาณ สามสิบ ที่ได้ค่ะ แล้วก็ได้หน่วยอาสาสมัครจากมูลนิธิปฐมบรมราชานุสรณ์นะคะ แล้วก็ได้ส่วนราชการก็คือเทศบาลเมืองราชบุรีค่ะ ประสานมา แล้วก็เราช่วยกันมาจากมูลนิธิสมหวังด้วยนะคะ
ครับสวัสดีพี่น้อง ชาว
แล้วก็ได้รับการสนับสนุนมาจากบริษัทฐานดีค่ะ
วัดช่องลมนะครับวันนี้ มูลนิธิปฐมบรมราชานุสรณ์ร่วมกับ
ที่นำน้ำยาผลิตภัณฑ์แอนตี้ไวแบคค่ะ
มูลนิธิ
มาช่วยกันเพื่อ
หลวงพ่อสมหวังจังหวัดนครปฐม
ยับยั้งไวรัสโคโรนานะคะโควิด
มูล
สิบเก้า นะคะอ่าฮะเพราะว่าตอนนี้นะคะ เนื่องจากนี่ช่วงนี้ก็เลยเป็นช่วงสงกรานต์นะคะ ซึ่งเป็นประเพณีของไทยนี่เอง ซึ่งใครๆก็ต้องพักผ่อนกลับบ้านมีวันหยุดยาวๆ เราก็เลยคำนึงถึงแล้วก็เน้นย้ำเลยว่า เอ่อเชื้อไวรัสอะค่ะอยากให้มันหมดไป อยากให้คนมั่นใจว่าเข้าวัดมาทำบุญแล้วปลอดเชื้อค่ะ ปลอดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สองพันสิบเก้า ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนยังเน้นย้ำว่าต้องใส่แมสนะคะ ควรที่จะใส่แมสควรที่จะล้างมือบ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่
ขอบคุณบริษัทวีทูนะครับที่
เรานะคะในทีมเราเนี่ยค่ะ เราได้ไปตามวัดตามโรงเรียนแล้วก็สถานีรถไฟนะคะหรือว่าจุดที่มันเป็นสาธารณะค่ะหลาย
อนุเคราะห์เงินช่วยเหลือมานะครับ ห้าสิบบาทครับ
ๆ ที่
ห้าร้อยบาท
เพื่อให้ทุกคนรู้สึกมั่นใจว่ามันปลอดภัยอะค่ะ ก็คือจริง ๆ ก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวนะคะ เพื่อเศรษฐกิจจะได้ขับเคลื่อนนะคะ